พี่ๆบุคลากรทุกคนนะครับ ก็ขอพวกเราวิ่งด้วยมีความสุขนะฮะดูแลคนข้างๆถนนอาจจะมีหลุมมีบ่อบ้าง ก็เป็นความผิดผมเองนะ แต่ก็ต้องระวังช่วยกันดูแลนะครับ ขอให้วิ่งด้วยความปลอดภัยมีความสุขสุขภาพดีไม่มีขายสู้ๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านชัชชาติด้วยค่ะ และตอนนี้ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านคณะผู้บริหารนะคะ คณะกรรมการสั่นขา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 ตื่นเต้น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  ท่านชัชชาติบอกว่ายืนนิ่งเลยอ่ะยืนนิ่งเลยอ่ะเอ้าสั่นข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 าอีกใกล้เข้ามาแล้วนะคะสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง let's go พี่เดีย พี่แอนนะคะ ตอนนี้ค่ะ ขอเชิญ นักแสดง ดารา ศิลปิน ผู้ประกาศข่าวนะคะ รวมตัวกันได้ที่ backdrop นะคะ ซึ่งจะอยู่เยื้องๆกับเวทีใหญ่ค่ะ ทีม staff ทางทีมงานนะคะ เตรียมกล้องรอไว้แล้วค่ะ ขอเชิญพี่ๆนะคะ นักแสดง ศิลปิน ดาราทุกท่าน ไปรวมตัวกันที่ backdrop ที่จุดรายงานตัวด้วยนะคะ เพื่อรับเหรียญค่ะ แล้วก็สามารถไปหยิบเครื่องดื่มของหวานของคาวอาหารที่ท่านชอบได้เลยนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับเวทีใหญ่ เพราะบางคนเข้ามายังไม่วิ่งมาเสร็จมารู้สึก อาการเริ่มกระตุกและเริ่มเกร็งที่กล้ามเนื้อแล้วแนะนำให้ท่านเดินไปที่บูธ เพอร์สกินยอนค่ะ มีสเปรย์บรรเทาอาการปวดเมื่อยหลังจากวิ่งเสร็จนะคะ และมีโปรตีนนูทราลิสค่ะแพนเด
สวัสดีค่ะ มีแอปเปิ้ล นะคะอยู่ในกล่องเดียวกันแตงโมแล้วก็สับปะรดค่ะ
ข้าวมันไก่นะครับ แล้วน้ำซุปด้วยไหมครับ
อ่าไม่เป็นไร
และขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รางวัลชนะเลิศ นั่นก็คือ คุณสถาวรบิ๊บสองศูนย์ ฝ่ายชายนะคะ
นะคะนี่เลยเป็นร่มใหญ่มากเราถ่ายรูปนะคะแบบถ่ายวิดีโอแบบสามร้อยหกสิบองศาเสร็จเรียบร้อยคุณสามารถ
เด็กๆดูสิเขาไม่ได้วิ่งโลกที่เขาขี่บนมันได้
เอาเยอะเลยนะ <laughs> เอ้ยล่วงหมดแล้ว โอ้ หมดหมดหมด <laughs> โอ้ คำตอบคำตอบนี่โอ้ แน่นอนจริงๆสุดยอดสุดยอด ของแท้นี่หว่า <laughs> ขอบคุณนะครับ